สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพาทำทองม้วนนะคะ แป้งที่ใช้ก็คือ แป้งที่เหลือจากการทอดกล้วยทอดนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมคือ แป้งทอดกรอบ 1 ถ้วยนะคะ น้ำเปล่า 1 ถ้วย น้ำตาลทราย 5 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กาบมะพร้าวนะคะ 1 ถ้วย กะทิสด 1 ถ้วยนะคะ หลังจากนั้นเพิ่มไข่ 1 ฟอง พริกไทยบด 1 ช้อนชานะคะ แล้วรากผักชี 1 ช้อนชา ใบผักชีนะคะ ส่วนผสมจะเขียนไว้ใน YouTube ตรงคำอธิบายลายคำอธิบายของ YouTube นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากนั้นตั้งพิมพ์ทองม้วนให้ร้อน แล้วก็นำผ้าขนหนูมัดหนังยางพันด้วยตะเกียบนะคะ ชุบน้ำมันพืช ทาแม่พิมพ์ทองม้วน ที่ตั้งไฟร้อนแล้วนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ พิมพ์ทองม้วนจะมีสองด้าน ทาให้ทั่วเลย แล้วก็จะมีด้ามจับยาวนะคะ หลังจากนั้นใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆถึงไฟกลางนะคะ <coughs> ถ้าร้อนมากก็ลดไฟลง หยอดแป้งนี่นะคะ หยอดแป้ง ที่มีส่วนผสมตามที่ท่องไปนะคะ ที่คลุกเคล้าเข้ากัน หยอดลงไปตรงกลาง หลังจากนั้นรีบปิดแม่พิมพ์นะคะ เอามือกดด้าม เอามือกดเพื่อให้แผ่นแป้งบางนะคะ จะได้สุกง่าย เพราะในแป้งเราใส่ไม่เหมือนสูตรทองม้วนทั่วไปนะคะ ใส่กากมะพร้าวด้วย ใช้แป้งทอดกรอบธรรมดานี่นะคะ บางสูตรก็จะใช้แป้งอย่างอื่นนะคะ สูตรเราใช้แป้งเหมือนแป้งกล้วยทอด แต่มาเพิ่มไข่ กระเทียมพริกไทย ใบผักชีซอย รากผักชีนะคะ เพื่อให้หอมขึ้น เป็นสูตรพิเศษคิดเองทำเอง เหมาะสำหรับทำไว้รับประทานเองนะคะที่บ้าน หรือจะขายด้วยก็ได้ เปิดดูนิดนึงถึงไหนแล้ว อ้าว เห็นไหมคะนี่ นี่ เปิดดู เพิ่มแก๊สนิดนึง หรี่มากไปแก๊สเลยดับเลย หลังจากนั้น เหลืองเหลืองทั้งสองด้านลองเปิดดูนะคะ กลับซ้ายขวาได้ เปิดดู ด้านนี้ยังขาวอยู่ ก็เอาด้านนี้ลงนะคะ เปิดดูได้ว่าด้านไหนขาว ให้สีเหลืองทองนะคะ มันจะกรอบเร็วมาก เราจะต้องรีบม้วนนะคะ ใช้ไม้ไผ่ล้างสะอาดก็ได้ แต่อันนี้ไม้ไผ่อยู่ที่สวนไกล ไม่มีใครไปตัดให้ก็เลยใช้ต้นอะไรก็ได้ที่บ้านที่รับประทานได้นะคะ อันนี้ใช้ต้นกระเจี๊ยบ เห็นลำมันพอเหมาะดี ล้างน้ำสะอาดเช็ดแห้งนะคะ ต้นกระเจี๊ยบที่รับประทานได้ อ้าว เหลืองเหลืองอร่ามแล้วนะคะ เราก็เอาไม้กลมๆ ขนาดพอเหมาะนี้มาวางบนเตาเลยนะคะ แล้วใช้คีมช่วยม้วน ช่วยม้วนแล้วกดไว้บนเตาแป๊บหนึ่ง เพราะมันยังอ่อนอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็เอาออกมาปุ๊บมันก็จะแข็งเลยนะคะ เอาออกมาวาง ก็จะแข็งทันทีนะคะ ให้ดู ตอนนี้ได้เยอะแล้วยัง นี่ได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสักแผ่นสองแผ่นนะคะ อ้าว กระทะต่อไปก็เอาผ้าชุบน้ำมันนิดหน่อย ไม่ต้องชุบเยอะนะคะ มันจะเลี่ยน เช็ดทั้งสองฝั่งให้ทั่ว เพื่อให้ขนมเราไม่ติดนะคะ ไม่ติดกระทะ ไม่ติดแม่พิมพ์ทองม้วนนะคะ เป็นการถนอมเนื้อเหล็กด้วย หลังจากนั้นใส่แป้งประมาณ 1 ทัพพีไม่ค่อยเต็มนะคะ ค่อนๆ เพราะว่าแม่พิมพ์เราซื้อขนาดเล็ก เพิ่งซื้อมา ลูกถามว่าแม่จะเล่นขายของเหรอ <laughs> บอกเอาอันเล็กที่สุดเลย ราคาไม่แพงเลย 200 กว่าบาทเอง 200 ต้นๆนะคะ วันเดียวสั่งปุ๊บวันเดียวมาถึงเลย จ่ายเงินปลายทางนะคะ สั่งซื้อตาม Shopee Lazada ก็ได้ เก็บเงินปลายทาง 200 ต้นๆ ก็แม่ให้ลูกสั่งให้แม่จะเล่นขายของนะคะ ทองม้วนเราทำสูตรพิเศษสำหรับบ้านเรา มีผักชีรากผักชี พริกไทยบดด้วย ไข่ด้วยนะคะ แอบดูหน่อยถึงไหนแล้ว เขาจะสุกไม่สม่ำเสมอเราก็ต้องดูว่าด้านไหนสุกแล้วนะคะ อบไปสัก 2-3 นาที ด้านนี้สีเหลืองทองแล้วด้านอีกด้านหนึ่งยังขาวอยู่เลย ก็ปิ้งต่อ หลังจากนั้นก็ม้วนเลยนะคะ เอาไม้ไปวางบนเตาเลย ใช้ครีมช่วย ม้วนไปเลยนะคะ แล้วก็เอาลงไว้ในจาน ทองม้วนเราจะมีใบผักด้วยนะคะ เขียวดี พิมพ์ต่อไปก็ลูบน้ำมันนิดหน่อย อาจจะลูบอันเว้นอันก็ได้ น้ำมันหรือจะลูบทุกครั้งที่ขึ้นกระทะใหม่หรือแผ่นใหม่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะใช้น้ำมันช้อนเดียวก็ทำได้ ตักแป้ง อันนี้เป็นพิมพ์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วนะคะ จากนี่ถึงนี่ 6 นิ้ว เหมาะสำหรับทำเล่นที่บ้าน แต่ถ้าทำจำหน่ายก็คงจะต้องพับซ้ายขวาของตัวทองม้วนให้สวยๆนะคะ อันนี้เราพับรอบเดียวจบเลย เพราะมันแข็งเร็วมาก ไม่ได้พับขอบซ้ายขวานะคะ อันนี้ กลับเบาๆ พิมพ์นี้มีขนาดเบามากนะคะ ไม่หนักเป็นเหล็กแท้ ก่อนซื้อมาใหม่ๆก็ล้างซันไลต์ตากแดดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดน้ำมันให้สะอาด แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ ด้านนี้เหลืองแล้ว ดูด้านนี้สิเป็นไง ด้านนี้ยังขาวอยู่ เอาปิ้งต่อ ถ้าไฟแรงไปก็หรี่ไฟลงนะคะ หรี่ไฟลง เพราะว่าไฟก็บางทีก็ร้อนไป หรี่ไฟจนเป็นไฟอ่อนเลย บางทีอ่อนไปก็เพิ่มเป็นไฟกลางนะคะ เอาไม้มาวางบนเตาเลยนะคะ มันจะได้ไม่เขาเรียกไม่อะไร ไม่แข็งตัวเร็ว เพราะโดนความร้อนอยู่ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ ยังสามารถม้วนให้เป็นทรงกระบอกได้ตามรูปไม้นะคะ หลังจากนั้นก็เอามาวางในจานของเรานะคะ ให้ดูอีกแผ่นนะคะ ให้ดูอีกแผ่นหนึ่ง ใส่ไม่ต้องเต็มทัพพีนะคะ มันจะล้น เพราะพิมพ์เรามันเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลาง 6 นิ้วเอง ระหว่างรอว่าจะเหลืองหรือยังนะคะ จะอธิบายแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แป้งนี้ไม่ได้คนให้ดู เพราะว่าเราใช้แป้งกล้วยทอดที่เหลือ อาจจะเริ่มเลยนะคะ ถ้าทำใหม่ก็จะใช้แป้งทอดกรอบก็ได้ แป้งทอดกรอบที่ปรุงมาสำเร็จนะคะ มันจะมีส่วนผสมของแป้งสาลีแป้งสาลีอเนกประสงค์อะไรต่างๆนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบ 1 ถ้วย น้ำกะทิสด 1 ถ้วย ไข่ 1 ฟอง แล้วก็ถ้าอยากใส่กาบมะพร้าวที่เราคั้นเอากะทิออกแล้วก็ใช้กาบมะพร้าวได้สัก1ถ้วยหรือครึ่งถ้วยก็ได้นะคะ จะเพิ่มความอร่อยของทองม้วน หลังจากนั้นก็ใส่กับพริกไทย 1 ช้อนชานะคะ รากผักชี 2-3 รากตำให้ละเอียดใส่กับพริกไทยนะคะ แล้วก็ใบผักชีหั่นหยาบๆนะคะ โรยลงไปด้วย ก็จะมีกลิ่นหอมอร่อยนะคะ น้ำตาลทรายใช้5ช้อนโต๊ะนะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้ เอาแบบหวานไม่มากนะคะ เกลือ 1 ช้อนชานะคะ หรือครึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะมีหวานมัน หอม เค็มไม่เน้นนะคะ เป็นเครื่องปรุงที่คิดว่ารสชาติจะดีนะคะ แต่ชิมดูแล้วก็ใช้ได้ เปิดดูได้เลยนะคะว่าพร้อมไหมเนี่ย ยังขาวอยู่นะคะ ซื้อให้เด็กทำเล่นตอนปิดเทอมก็ได้นะคะ หรือให้คนแก่ไม่มีอะไรทำไว้เล่นก็ได้ ด้านนี้ยังขาวอยู่นะคะ ก็พลิกลงเบาๆ ใช้มือเดียวก็ได้นะคะ ถ้าเมื่อยก็หาเก้าอี้นั่งนะคะ ใช้ครีมคีบตอนเพื่อไม่ให้ร้อนมือก็ได้นะคะ บางคนใช้ถุงมือก็แล้วแต่เทคนิคนะคะ สีเหลืองพอดีแล้วนะคะ ก็เปิดไปเบาๆ เตรียมไม้ ม้วนเลย เอาครีมประคองนะคะ ให้ได้เป็นหลอดกลมๆนะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็กดไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เอาออกมาเลย ลูดออกจากไม้แล้วก็วางในจานเลยนะคะ ทำให้ดูอีกอันหนึ่ง ใครเบื่อดูก็เลื่อนไปท้ายคลิปเลยนะคะ ท้ายคลิปจะชิมให้ดูว่าอร่อยไหมเอ่ย ใครดูอยากดูอีกก็ดูอีกหนึ่งอันนะคะ จะทำให้ดู นี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ มีใบเขียวๆด้วย ใบผักชี เราก็คนแป้งก่อนตักก็คนแป้งที่มันนอนนะคะ ใส่ค่อนทัพพีนะคะ กดลง บีบปลายของเครื่องพิมพ์เพื่อให้ไล่แป้งให้มันบางๆนะคะ ด้านละสัก2 นาที กลับดู เดี๋ยวค่อยเปิดนะคะ แอบเปิดดูได้เลย ยังขาวอยู่นะคะ ปิดลงไป เปิดได้ปิดได้ไม่เป็นไรนะคะ ง่ายๆ สูตรนี้ก็อร่อยดี เป็นสูตรที่กรอบหวาน หวานปานกลางแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่เยอะใส่น้อย แล้วก็หอมผักชี หอมพริกไทย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ หอมกะทิสด กากมะพร้าวด้วย ทำให้กรอบมีเนื้อมีอะไรสำหรับกินนะคะ เปิดดูซิ อ้าว ด้านนี้ยังขาวอยู่ กลับซ้ายกลับขวา ให้ดูนะคะ จะมีเขียวๆใบผักนะคะ อันนี้ก็สวยอยู่ ทำกินเองไม่ต้องม้วนขอบนะคะ มันม้วนไม่ทัน กรอบเร็วมาก ม้วนไม่ทันเลย นี่นะคะ กรอบเร็วมาก เพิ่มไฟหน่อยช้าจัง ช้าจังเลย ถ้าเราไม่พลิกเราใช้กลับเอาก็ได้นะคะ มันไม่ติดกระทะ กลับอย่างนี้ก็ได้ ไฟแรง ม้วนเลยนะคะ ม้วนเลย จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ หลังจากนั้นก็หยิบมาวาง ดูนะคะ เต็มจานแล้ว นี่นะคะนี่ ให้ดูชัดๆ เต็มจานแล้วนะคะ จะชิมให้ดู สักหนึ่งชิ้นนะคะ เอาชิ้นไหนดีเอ่ย ชิ้นสวยๆดีกว่า อร่อยมากเลยค่ะ กรอบหวาน ตามใจชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ จะเป็นอะไรเอ่ย มาดูกัน บ๊ายบาย ขอทำต่อนะคะ สวัสดีจ้า